สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปิดฝาแบตเตอรี่แห้ง ด้วยวิธีง่ายๆครับ เป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ไฟชาร์จอยู่ ที่ สิบสี่จุดห้า โวลต์นะครับ แบตเตอรี่แห้ง มันไม่ใช่แห้งอย่างที่คิดนะครับ มันก็เติมน้ำกรดเหมือนกันครับ วิธีเปิดนะครับ อยู่ตรงตรงนี้มันจะมีรูอยู่ ให้ใช้ไขควงนะครับ ใช้ไขควงแบนนะครับ แทงเข้าไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดขึ้นนะครับ แล้วก็เอามืออีกข้างหนึ่งดันออกมาแล้ว ออกมาได้เลยครับ นี่นะครับ เนี่ยมันจะมีช่องสำหรับเติมน้ำกัน ถ้าเซลล์มันยังไม่เสื่อมนะครับ แค่น้ำกรดมันแห้ง แล้วก็สามารถที่จะเติมน้ำกัดครับน้ำกันเข้าไปแล้วก็ นำไปชาร์จแล้วก็ใช้งานได้เป็นปกติครับ